สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับวันนี้ก็เช่นเคยผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับวันนี้นั้นถือว่าราคายางดีมากปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นทุกชนิดยางนั่นเองครับสำหรับใครที่มีเก็บไว้ก็ ขายกันได้เลยนั่นเองครับก็คือปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นตามตลาดโลกนั่นเองครับอันดับแรกผมจะพามาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ หกสิบหก บาทปรับตัวบวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง บาทราคาท้องถิ่น หกสิบสาม บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบแปด บาท สามสิบหก สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง บาท หกสิบเจ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น หกสิบสี่ บาท สามสิบหก สตางค์ยางแผ่นรมควันชั้นสาม เจ็ดสิบสี่ บาท ยี่สิบสอง สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมามากหน่อย สอง บาท เจ็ดสิบหก สตางค์ราคาท้องถิ่น เจ็ดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบสอง สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ ห้าสิบแปด บาท สี่สิบ สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดสิบ สตางค์ราคาท้องถิ่น ห้าสิบห้า บาท สี่สิบ สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบสอง สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สามสิบห้า สตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหก บาท ยี่สิบสอง สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง สามสิบสอง บาท สิบสาม สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สามสิบสี่ สตางค์ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเก้า บาท สิบสาม สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบเจ็ด บาท เก้าสิบแปด สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สี่สิบห้า สตางค์ราคาท้องถิ่น สามสิบสี่ บาท เก้าสิบแปด สตางค์และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางเครป สี่สิบเอ็ด บาท สิบ สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบสอง สตางค์ราคาท้องถิ่น สามสิบแปด บาท สิบ สตางค์นั่นเองครับตรงนี้ก็มาทำความเข้าใจกันนะครับว่าเป็นของราคาตลาดกลางนั่นเองครับส่วนราคาท้องถิ่นนั้นในแต่ละพื้นที่แต่ละท้องที่ราคาซื้อขายจะไม่เท่ากันแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่และก็เปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องคุณภาพยางของพี่น้องนั่นเองครับว่าปรับตัวขึ้นลงก็ราวไม่เกินสามบาทนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับเราจะได้รู้ว่าในแต่ละตลาดนั้นราคาปรับขึ้นหรือลงอย่างไรนั่นเองครับ